กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีไปทุกท่านที่เขามาหับส้มซ่องน้องคำพี่น้องเอ้ย เมื่อนี่ก็ลมแห้งแห้งหนาสดเลยด้วยนี่ หนาดำแม่นบ่พี่น้อง หนาสดเลยบริท่าอีหยัง โอ้ยลมแห้งแห้งเมื่อนี่นะพี่น้องเอ้ย ลมแห้งหลาย พี่น้องเอ้ย ผมยังบ่ได้วีซับปะ มาสิไปใส่อะไรกับยายมันยายเพิ่นสิพาไปเฮ็ดหยังเนาะ
พี่น้องสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย
ไปยายไปเฮ็ดหยังต่อ เพิ่นขอกแบบๆพี่น้อง เพิ่นขอกเฮาแบบๆอยู่เพิ่นมีอีหยังเนาะ ป้า เสียงไม้ลั่นปกเพกปกเพกอยู่ โพดโพอารมณ์ โพดโพอารมณ์ใหญ่ โอ้ งามพี่น้องแม่เจ๊เห็นเฮ็ดโบด ป้าเพิ่นแม่งามอีหลีเนาะ เฮาบ่ได้เอาคอนมาไว้นะแม่คอนที่มันหลอนเนาะในหน้าหนึงอะนะแม่
ไปหาเอาคนอยู่กับพ่อใหญ่จอย
ให้น้องตาเป็นคนขับรถไถ อู้ยังอ่อนนังเลย นะพี่น้อง ยังอ่อนๆหนึ่ง
แม่จึงจะไปหาต่ออยู่แถวโคก
แม่น
ดอกน้อยนั่นแหละบ่เอา
โอ้ยนะยังเป็นคนอยู่เลยงามอีกเลย พี่น้อง แม่งามๆเนาะ แม่น สองสามดอกก็สิพอแกงเลยตินี่ นี่นะนี่ อันนี้พี่น้อง
ท่านแม่บ่มาที่โตกับบ่เห็นบ่อยากกินแกงจากหยัง
แม่น
ดูกันก็เฮือนอย่างนะ
แม่น ป้า แม่ยายจื้นบ่มาแต่บ้านอ่ะแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะคือสิบ่เห็นเพิ่นไปเยี่ยมยามแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย ป้าดโธ่ มีแต่คึกๆป้าหมกก็ดีพี่น้องเอ้ย โพดว่าหมกมีแต่ดอกนาๆนุ่มๆยังอ่อนๆหนึ่งพอดี พอแกงนะแม่ ป้า เออ นี่เด้ เอาเลยเนาะ คนน้อยก็ให้เซลๆอยู่พี่น้องเอ้ยคนน้อยก็ได้
ให้ดอกน้อยมันคอนอยู่
โอ้
ที่ว่า
อืม
โอ้โหเอากับเป็น
พอนี่กำลังเป็นตุ่ม ต้องหดน้ำมันยาย เออแม่เอามาเรียนแบบสี่ละแม่เอ้ย พี่น้อง เอาใส่โขปูนไปพอดีเขาก็เอาออกเลยนะห้ามไปใส่อะไรดอกโขปูนกัน เอาปะ หน่อไม้นั่นนี่ได้สะ ในรังเฮือนพี่น้อง มากระทิน แม่มากอันนี้ได้สะ ปักหนอดยังบริสุกบ่ โอ้ มากระทินพี่น้องกินเบิดแหล่งเบิดผล กินกับตำมะขุ่ง อันคือสวนผักเพื่อนอัน สวนผักไม่ใช่จืดอันนี้นะ ไม้ที่เลือเพิ่นก็เลยใส่ มันก็ซีใบ เสียเพิ่นมาหาบ่คือได้ยินเสียงหมาเห่าเสี่ยว น้องตาเพิ่นนั่งกินข้าว น้องตาก็สงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เลยเอามาอยู่นำซะหลาน ไม่ใหญ่จืดนี่แหละสงสารเพิ่น ทานเพิ่นนะแต่ยังน้อยพุ่นแม่เฒ่า แม่เฒ่าบัดเสียเนาะก็เลยแม่ใหญ่จืดเอามาอยู่นำพี่น้องเอ้ย หน้าก็เป็นสิว ลมแห้งแห้ง พี่น้องเอ้ยโพดว่าลมพี่น้องลมแห้งอะไรนี่พัดก็บังม่วงไปเปิดเลย
ยังไง
ป้าแม่จืนโฮดพี่น้องเอ้ยแม่น
ไง ไปบอลกินข้าวกินน้ำไปกุ้มกุ้ม
โอ้
โอ้ ไปมานั่งกระจ้องมาได้ในตาราง
บ่น้องอเนยลิ้นได้นั่นนี่นะ
ไงป้าป้าอยู่เป็นกี่คู่
โฮดบ่ไข่น้องอเนยเลย แม่นลมแห้งแห้งมื้อนี่กะ เป็นวุ่นวุ่นวุ่นอยู่ลม ตอนเช้าๆน่ะบ่มีลมนะยาย พอตอนสวยๆบ่ลมแห้ง
ช่วยมากเพราะว่าลงกระดักกระโดด
แม่น
ลมปัดขี้หมูลมทูขี้ไก่พี่น้องเอ้ย
เสี่ยวย่องเพิ่นก็มาหาพี่น้อง
มาหาพันธุ์กี่คูณ
โอ้ยแค่บ่มีแนวเคี้ยวแนวกินนี่คือสิบ่มาหากันเนาะซะเนาะ
ที่ได้เอาของกี่คูณไปเสี่ยงไว้เลยแหละพี่น้อง
น่ะเพิ่นสิเอาทางกินขึ้นไปเสียงไว้มัน
นี่ไงตื่นไปหาพันธุ์เขาโอ้ยยากได้อยู่ป่าอยู่ดง
แม่นเพิ่นสิแบกมาอีกแล้ว
แต่ไปเสี่ยงถอนกี่คูณเลยแหละ น้องเอ้ย เวลาไปเสี่ยงถอนกี่คูณเลยแหละวะ
ลมแห้งอะไรน้องม่วนบ่แม่นเสือตัวนี้นะ มันคือสิน้องม่วนแท้นะมุงผามันกะ <laughs> ลมแฮงอันนี้ป้าแต่บักคำกันจนข้าวอุ้ยเฮาจนสิล่ม หัวเสือเลยยายเท่านั้นน่ะมันจังเอาลมมาจังบ่นั่น อีก5-6 เดือนไปนี่ก็ฮอดยามดำนาอีกเลยพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียว แป๊บเดียวฮอดยามดำนาถึกปูนซะเด้อยาย ว้าย ฟังกะซีแต่ว่าเสียงดังเกิมๆนะว่าปุ้ย เพิ่นตากผ้าไว้ปิ้วบ่มๆอยู่พุ ลมแห้งกะดอกป้าพี่น้องโพดโพหลาย บรรยากาศนั่นยามสวยๆพี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจให้น้องคำเข้ามาในเด้อพี่น้อง น้องคำกับบางทีก็เว้าพี่น้องเพราะว่า ที่ก็เว้าจะแม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะ หากได้ลมแห้งก็ดอกน้องคำบ่ได้ไปทางใดดอกเพราะว่าเอาคนน้อยอยู่ในเฮือนนี่แหละเนาะ โอ้ยจะสิปิวแหละโอ้ยโทรศัพท์ก็สิปิวแล้วมึงเนี่ยผม ป้าโธ่ ลมแท้ลมว่า ไปทางใดยาย เอาไปเก่งคูนบ่
แล้วว่าพาเขาไปเมื่อ
โอ้บ่มีวันนี้เขียวแล้วก็สิเมื่อ โอ้
เขาสิว่าเขาเสื่องเขาหุบเหนือจะเข้า
มากับหลาน นั่นน่ะบ่ ยายจืดรับบ่ใจดำเด้อแม่ยายจืดนี่เนาะแม่ยายจืดเนาะ
จักมันอยู่ใช้และส่วน
น่าจุแซ่ไปเสียงอีกแล้วไปแจ็คตัวนี้
เขาไปเสื่องไง
<laughs> พี่น้องเอ้ย บ่งหลายๆได้บ่งมาแต่กกขาม
เออมันขึ้นไปถิ่นจะกูมันขึ้นกูจะยื้อชายไปก็
อ้าวเพิ่นเก็บไปอีกบ่ โอ้โห สายมันกระเทิน
อ้าว
สายมันกระเทิน
ว่าบุญจะผ่าไพ่เจ้าหั่นแหละเอาออกเลยหาเห็นแล้วก็ปล่อยเลย โอ้ย
โอ้ยป้า
อ๋อ บอกเขาง่วง
ไปได้อาบาทนะเออแล้วบ่เอาบาทนะในมือนะมันดูพี่น้องเพิ่นกับบาท ที่เพิ่นไปโดนอีหยังมา
พี่น้องสบายดีพี่น้อง
แม่นจนมือจ้อง
หัวหินน่ะหมื่นชอบ
อ้าวแล้วบ่าวเซ่เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ยาดี
ดีหยังเว้าให้สุฟังดู
ดีสายตา
พี่น้องดีสายตาเพิ่นค่ะพี่น้องเอ้ยดอกอีหยัง
ดอก มาปั่นมากิน ดอกนี้ก็ได้ล่านี่นะ
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองบำรุงสายตาพี่น้อง
ดอกดาวเรืองพี่น้อง โอ้ให้พี่น้องเพิ่นก็สิได้ฮู้แหล้วเนาะ
เดี๋ยวเด้อคันไฟสายตาบ่ยาวน่ะบ่เห็นหุ่งน่ะ กินดอกดาวเรือง
โอ้
ตาพาพาง
ดีใส่ตามัวพี่น้องเอ้ย
อายุแก่กินตัวนี้พี่น้อง
โอ้ ดีใส่ตามัวดีใส่ตาฟางพุ่นน่ะเนาะ
คน 50 ปลายเลยกินอันนี้
จักปีแล้วสะเจ้านะฮอดแล้วบ่50
52
52แล้วบ่ โอ้52 ปีพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เราก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง